สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นช้างกัน ไปขี่ช้างได้หรือยังคะ ช้าง ไปก่อนนะพี่พา เราจะขี่ อ๋อ พี่พาไม่ให้ถ่ายให้เห็นเลย ขี่แบบไหนคะ แบบผู้หญิง
นั่งเลยครับ
นั่ง
เหยียบเลยครับ เหยียบช้างเลย นั่งข้างบน
อ๋อ ข้างบนเหรอ พี่พาไม่ถ่ายให้เลยอ่ะ
เหยียบนะ โอเค
พี่เขาขี่ช้าง วันนี้เราจะมาขี่ช้าง ช้างตัวนี้ชื่ออะไรนะคะพี่
ชมนาทครับ
ใครนะ
ชมนาท
ชมนาท ค่ะ มีคนถ่ายรูปด้วยนะคะเนี่ย ขออนุญาตลง YouTube ด้วยนะคะ พี่จับข้างหลังให้หนูสักอันหนึ่งได้ไหม <laughs> ให้หนูสักแผ่นหนึ่งได้ไหม
อะไร
เนี่ยจะ เดี๋ยว
ถ่ายนี่นะ
เออ เนี่ย เรามาขี่ช้างกับพี่เขา พี่ถ่ายให้พี่เห็นด้วย ขี่ช้างนะคะ บุญวาสนาได้ขี่ช้าง ค่ะพี่ ขอบคุณค่ะ พี่ชื่ออะไรนะคะ พี่ชื่ออะไรคะ นี่เมืองอยุธยานะคะ เรามาเที่ยวที่เมืองอยุธยาได้ขี่ช้างด้วย บุญวาสนา โอ้ วันนี้ มาขี่ช้าง เที่ยวเมืองอยุธยา ถือว่าเป็นบุญวาสนา เนาะ ค่ะ วัด วันนี้เป็นบุญวาสนานะคะ ได้ขี่ช้าง ขออนุญาตโห ทำไมไม่บอกจะได้แบบเหมือนเราจะได้ถอดรองเท้าไม่อยากเหยียบอย่างเงี้ย ช้าง เป็นเมืองเก่าโบราณ
นี่วัดพระราม
วัดอะไรคะพี่
วัดพระราม
วัดพระลานวัดพระลาน อยุธยาเมืองเก่าของเรา โอ้ย เฮ้ย พี่ขึ้น โอ้ย สงสารเนาะ กลับแล้ว ขี่ช้าง เมืองโบราณ อ๋อ นี่เราก็เข้าตรงนี้เลยใช่ไหมคะ เออ ไม่เป็นไร รีบก็ได้อะ ไม่เป็นไร ดูเมืองโบราณ อันนี้เขาเรียก ตรงนี้เรียกอะไรนะคะพี่
อะไรครับ
เนี่ย
นี่เขาเรียกไอ้ตะแลงแกงครับ ตะแลงแกงสมัยแต่ก่อนเป็นคุกเขาครับ
คุกเหรอคะ
อันนี้โรงเรียนนี่เป็นลานประหารนะ
ฮะ ลานประหาร ตะเกียเหรอคะ
โรงเรียน
อ๋อ วงเวียนนี่เป็นลานประหาร โอ้โห
เรียกตะแลงแกง
ตะแลงเกง เนี่ยพี่เขาเรียกตะแลง โอ้ย ขนลุก เรียกตะแลงเกง บอกเป็นลานประหารของคนโบราณ
ครับ หัวนักโทษ หัวเชลย
อ๋อ
บ่อล้างอ่าง
อ๋อ
บ่อล้างอ่าง
อ๋อ ไปได้ละ รถไหล เป็นบุญวาสนานิดหนึ่งได้ขี่ช้าง กลับเลยก็ได้ค่ะพี่ ไปทางไหน อ๋อ ปกติเขาต้องมาทางนี้ด้วยเหรอ อ๋อเหรอ
เออเออ
สามตัว
ได้แล้ว
เออ
อย่ารางวัลลูก อันนี้สวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีเจ้าลูก คุณพ่อเขาได้สวัสดีเจ้าสวย
โอ้
จ้าลูกจ้า